ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมลีโอช่องสกู๊ปนะครับผมวันนี้นะครับแล้วก็มาอยู่กับเจ้ากระบะ toyota นะครับผม Hilux Revo นะครับผมนี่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 นะครับ toyota นะครับผม Hilux Revo ในเกม Assetto Corsa นะครับผมนี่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 นะครับด้านหลังนะครับก็จะเขียนติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่าขับรถไม่สุภาพโปรดแข่งนะครับผม <laughs> กับทะเบียนกไก่ห้าห้าห้าจันทบุรีนะครับผมนี่แล้วข้างหลังนะครับก็เหมือนเป็นเอ่อเป็นกระบะกระบะคอกนะครับมีน้ำบรรทุกอยู่ข้างหลังนะครับสองถังนะเนี่ยนะครับเหมือนเป็นรถที่จะเอาไว้ไปเล่นน้ำสงกรานต์หรือเปล่าเนี่ยมีถังน้ำอยู่ด้วยนะครับผมมีมีอยู่หลังรถนะครับผมแล้วก็นี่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 นะครับอะไรเนี่ย Purple Garage นะครับผมแล้วก็เป็นล้อแต่งด้วยนะครับผมนี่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 นะครับเป็นเอ่อคาลิเปอร์เบรกสีน้ำเงินนะครับผมนี่นะครับนี่นะฮะด้านหน้าก็เป็นล้อแต่งด้วยนะครับข้างหน้าก็แต่งเนี่ยนะครับเป็นกระบะแต่งเลยนะครับนี่ครับแล้วดูตัวเราข้างในครับผม <laughs> มันจะมาใส่ชุดนักแข่งนะฮะ จะไปแข่งกับใครก็ไม่รู้นะครับวันนี้อยู่กันที่ปั๊มนะครับปตทนะครับผมนี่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 นะครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็มีตู้กสิกรนะครับแล้วก็เป็นปตทนะเนี่ยมีเซเว่นมีศูนย์อาหารนะครับเป็นคาเฟ่อเมซอนมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็น เค เอฟ ซี นะครับเนี่ยมีร้านขายของมีเอ่อเป็นร้านซ่อมรถนะเป็นอู่ตรงนี้นะครับผมนะครับโอเคไปเดี๋ยวได้เวลาที่เราจะมาขับเจ้าคันนี้กันแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะจ๊ะอีอีไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะครับคันนี้นี่ข้างในทำทำสวยดีนะนะครับโอเคครับลองลองดูนะครับไปก่อนนะโอเคมาเดี๋ยวมาลองขับเจ้ากระบะคันนี้ดูดีกว่านะครับโอเคนี่นะครับโอ้ยเสียงนี่สุดยอดเลยนะครับหลักๆคือคันนี้ควันดำด้วยนะข้างหลังเนี่ยเห็นปะโอ้ดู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 นะครับควันพุ่งเลยนะครับมาดูข้างในกันนี่ครับพวงมาลัย toyota นะตอนนี้ก็มีเข็มอยู่ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็นี้มีจอนะมันเป็นจอกดได้ไหมเนี่ยอ๋อกดไม่ได้นะครับแล้วก็นี่คือรายละเอียดภายในรถนะครับนี่กระบะนะครับมีสองที่นั่งนะโอเคนะครับนี่เป็นสไตล์เจ้ากระบะของ toyota นี่ก็เป็นจกนะครับนี่มองข้างหลังได้ไปเดี๋ยวมาลองขับดูกันนะครับว่าแมปนี้เป็นยังไงนะครับผมโอ้ยคันนี้ขับสนุกอยู่นะนะครับนี่เป็น feel แบบเวลาเราแบบเราขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยนะครับไปครับเลนซ้ายไม่มีรถป้ายครับจริงๆแบบนี้เอาพูดตรงมันไม่มีรถนะครับไม่มีไม่มีบอทไม่มีอะไรอย่างงี้นะเรามาลองขับเล่นดูนะเนี่ยทุกคนลองมองที่กระจกด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับควันดำควันพุ่งเลยนะนะครับควันดำยาวเป็นหางว่าวเลยอะนะครับนะครับไปควันดำยาวเป็นหางว่าวเลยว่ะไปนะครับอันนี้เราก็จะเป็นเกียร์เหมือนเป็นเกียร์แมนนวลนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบแปดเอ้ยร้อยแปดสิบแล้วนะครับ ตันแล้วเนี่ย สุดละ โอเค นี่สุดแล้วนะครับ สุด map แล้วนะครับ เราต้องกลับรถตรงนี้ละนะครับ เมื่อกี้เกือบหลุด map แล้วนะ ไปครับ ต่อต่อต่อ มาครับ กลาง map มันจะมีเหมือนเป็นสี่แยกอยู่นะครับ สี่แยกเราก็เลี้ยวได้นะครับ ก็ feel เวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดไปเที่ยวนะ เวลาที่แบบช่วงวันหยุดช่วงเทศกาลอะไรอย่างงี้นะ เมื่อกี้ผม โอ้ย เมื่อกี้ สนุกนะครับ ขับสนุกดี เมื่อกี้ผมได้สำรวจดูแล้วนะครับ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ เกียร์สี่แล้วป้าย เกียร์ห้าเลย ไปครับ คันนี้ขับ ดีเลยนะ ไปครับ สี่แยกเลยเนี่ย เราเลยแยกมาแล้วเนี่ยนะครับ นี่ครับ ดูทุกคนลองดูที่กระจกมองหลังดินะฮะ เราให้แบบควันยาวเนี่ยมีรอยเบรกด้วยนะ เอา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  เดี๋ยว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 ขอใหม่นะครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับผม ไปครับ มาเอาใหม่เอาใหม่ ไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ สี่แยกเมื่อกี้กันนะครับ เมื่อกี้มีอาการหลุดแมปเล็กน้อยนะเนี่ย ตรงนี้มีจุดกลับรถอยู่ด้วยนะฮะ เห็นไหมเนี่ย นะครับ เป็นจุดกลับรถเนี่ยนะครับ ไปลองกลับรถดูเนาะ ไปครับ ไป ไปครับ เมื่อกี้มีป้ายบอกทางนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นป้ายอะไรนะ โอเค เดี๋ยวลอง ลองดูนะครับ มีชื่อแยกด้วย มีชื่อแยกตรงนี้ด้วยเนี่ย ลองไปดูไปแอบดูชื่อแยกสิ แยกอะไรนะ สี่แยกเฉยๆนะ เขาเขียนว่าสี่แยกแต่ว่าไม่ได้มีชื่อแยกนะ โอเค โอเคครับ ทางนี้เรามาแล้วเนาะ ลองไปทางนู้นดูดีกว่า เดี๋ยวผมขอขับย้อนสอนไปเลยแล้วกัน นะครับ <laughs> ชีวิตจริงอย่าหาทำอย่างนี้นะครับผม นะครับ <laughs> อย่าหาทำนะเนี่ย ดูดูดูควันดำยาวเป็นหางว่าวเลยนะฮะ ไปครับไป นี่ครับไป ซิ่งเลย อู้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยเบรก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 นะครับ เดี๋ยวตกแมปอีกรอบนะครับ โอ้ยเกือบเกือบเกือบตกแมปแล้วมั้งฮะ ไปครับ ไป ไปครับ ไปครับ ป้ายเนี่ยป้ายนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย โอเค โค้งเจอเขานะครับ ดูดิ ดูสิเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาเขียนว่าโค้งเจอเขาถนนขาดวนกลับนะครับ โอเคไปไปโค้งเจอเขาดีกว่าครับเราเดินหน้าตรงไปเลยนะฮะ โค้งเจอเขานี่สงสัยเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะลองดูว่าเจ้า รีโวคันนี้จะสู้ไหวหรือเปล่านะครับโค้งเจอเขานะ ถ้าโค้งเจอเขาก็มาหาเราดีกว่านะนี่นะครับ ทางข้างหน้าเป็นทางวิ่งยาวเลยนะลองดูซิไป ไปครับไปครับ อุ้ยออนิวครับบุกบุกบุกลุยลุยลุย ไปครับ อ๋อโอเค โค้งเจอเขาแต่ว่ามันก็สุดแค่นี้เนาะนะครับอืมคือมันไม่ใช่เป็นทางวิ่งยาวๆนะครับ อืมมันก็เป็นเหมือนเป็นถนนช่วงสั้นๆนะครับให้เราลองลองวิ่งดูเนาะ นี่นะครับ ไปครับเราขับกลับไปที่ ปั๊มปตทดีกว่านะครับ มา ช่วงท้ายละเรามาซัดกันให้สุดเลยนะครับ ไปครับ นี่ครับ วนกลับเมื่อกี้มีถนนขาดเลยนะเมื่อกี้นะ ไปครับ เราเลี้ยวตรงแยกนี้เลยนะครับเดี๋ยวกลับไปที่ปั๊มปตทนะครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยไป ไปครับปู้ <laughs> โอเคครับกลับมาที่ปั๊มปตทเดี๋ยวเราเอารถไป เข้าอู่ดีกว่านะครับไปไปไปเบรกเบรกเบรกนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะที่เรามาขับเจ้า Revo คันนี้นะครับผมก็โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ